ป่านี้เห็ดนี้ใหญ่มาก ที่เขาบอกว่ากินแล้วพิษสะสม มีเยอะมากเลยค่ะ คือจริงๆแล้วมันกินไม่ได้ใช่ไหมคะ ช่วยบอกหน่อยนะคะ อันนี้เขายังเล็กๆอยู่ค่ะ อืม นี่ค่ะ เยอะมากเลยค่ะ เต็มป่าเลย เนี่ยค่ะ ใช้หมดเลยนะคะ เนี่ย นี่ค่ะ สรุปแล้วมันกินไม่ได้ใช่ไหมคะ ถ้าใครทราบบอกหน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้มาเก็บเกาลัดนะคะ เต็มเลยค่ะ อันนี้เห็ดที่บอกเมื่อสักครู่นะคะ กินไม่ได้เนาะ นะคะ เยอะเลย ตอนนี้ฝนตกนะคะ และค่อนข้าง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตอนนี้พากันมาเก็บเกาลัดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือต้นเกาลัดนะคะ เต็มเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อันนี้คือป่าเกาลัดนะคะ